เรียนคณะกรรมการนิเทศติดตามและตรวจเยี่ยม การเตรียมการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนด่านชัยพัฒนา อยู่สระแก้ว
ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านด่านชัยพัฒนา โรงเรียนบ้านด่านชัยพัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 85 คน
แหล่งสถานที่เราเรียน เรายึดเด็กเป็นศูนย์
ปัจจุบันข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 8 คน ต่อไปเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ของโรงเรียนบ้านด่านชัยพัฒนามีดังต่อไปนี้
ทำไว้สองทาง
1. เรื่องของสุขาดีมีความสุข
เสริมสืบสานงาน
โรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจ ปรับปรุงซ่อมแซม ห้องน้ำห้องส้วม ที่ชำรุดเสียหาย รวมทั้งดูแลระบบน้ำประปาที่เหมาะสม และสามารถใช้การได้อย่างดี และมีความปลอดภัยต่อนักเรียน
ในชีวิต
2. การดำเนินการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน
เราทำได้
โรงเรียนบ้านด่านชัยพัฒนาได้รับการจัดสรรงบประมาณ โครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ ปัจจุบันนักเรียนทั้งสิ้น 85 คน ได้รับการจัดสรรงบประมาณคนละ 27 บาทต่อวันต่อคน รวม 100 วัน เป็นเงินทั้งสิ้น 229,500 บาทถ้วน 3. ความปลอดภัยในอาคารและสถานที่ โรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจตรวจสอบเรื่องของอาคารและสถานที่ ที่มีความชำรุดเสียหาย และเร่งดำเนินการในการดำเนินงาน เพื่อให้มีความปลอดภัยใช้การได้อย่างเหมาะสม
ทำไว้สองทาง เราสร้าง
ในการสำรวจครั้งนี้สิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการเร่งด่วนได้แก่เรื่องของโรงอาหารสำหรับประกอบอาหาร และการรับประทานอาหารของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งมีความชำรุดทรุดโทรมเสียหาย โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างหลัก เสา และพื้นที่มีระดับต่ำ โรงเรียนได้ใช้อาคารอเนกประสงค์เป็นโรงอาหารเพื่อรับประทานอาหารสำหรับนักเรียนระดับอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แทนชั่วคราวไปก่อน 4. แนวทางการดำเนินงานตามนโยบายห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ และโรงเรียนแห่งแรงบันดาลใจ โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ มีการประชุม ทบทวน หลักเกณฑ์วิธีการแนวทางในการดำเนินการตามนโยบายห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ และโรงเรียนแห่งแรงบันดาลใจ ซึ่งภาคเรียนที่ผ่านมาโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุน คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วม การประเมินครูต้นแบบ ห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ และส่งเสริมสนับสนุนครูบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการประเมินห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจคู่ขนานในทุกระดับชั้น และจะได้ดำเนินการโรงเรียนแห่งแรงบันดาลใจ ตามลำดับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ต่อไป สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามและตรวจเยี่ยม การเตรียมการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง